เฮ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนขอต้อนรับสู่ Grace Maneerat Channel นะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ หรือว่ามาอัปเดตโซนสกูชี่ของ Gracie นะคะ หลังจากที่รีวิวในคลิป เมื่อประมาณแบบ <laughs> สิบ ปีก่อนไม่ใช่นะคะ ก็เราจะมาอัปเดตอะ ไม่โหลด I I am so ดวง I don't know ก็วันนี้นะคะจะมา อะไรอะทำไมเกรซี่จะถ่ายคลิปเป็นอย่างนี้ทุกที เมื่อกี้คือแมลงวัน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก็จะเป็นโซนแรกก่อนเลยนะคะ นี่โซนนี้เลย <gasps> ไม่ใช่ไม่ใช่โซนนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ข้างบนนี้เลยจะเป็นเซต โอ้ my god อันนี้จะเป็นกล่องของ rare ต่างๆนะคะ หรือว่าของไทยอะไรพวกนี้นะคะนำหน้ามาก่อนเลยคือนี่ เป็นคอลเลกชันของ Yummy Bear นะคะ ของคูนิมารุนะ อันนี้จะเป็นไอติมแบบ ฟ้าขาวนะคะ แล้วก็ไอติมแบบกาแล็กซี่นะคะ วางหน้าเลย คือแบบ ของเยอะมากเลยนะ นี่จะเป็นแบบยูนิคอร์นของวายวายนะคะ วาวาอิใช่ไหม เราเรียกถูกไหม เราชอบเรียกว่าวายวายไม่รู้ทำไม น่ารักมาก เฮ้ย หายไปไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ <laughs> นี่นะคะจะเป็นนาโอยาม่านะ เป็นขนมปัง พอดีนะนึกว่าหาย ก็เดี๋ยวเราวางไว้ข้างบนเลยนะคะ จริงๆมันมีแค่สองล็อกนะ แต่ว่าเรา you know แยกส่วนออกมา นั่นแหละ ต่อไปนะคะจะเป็นชั้นที่สามหนึ่งสองสามชั้นที่สามนะคะ นี่เลยจะเป็นมีชั้นนะคะแบบนี้ มากก็นี่นะคะจะมี พวกชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นแล้วก็ชิ้นเล็กนะคะ นี่เลย อันนี้นะคะจะมีแบบกล่องเก็บของแรนะคะ มีแบบ ใส่สกูชี่เซอร์ไพรส์ไม่รู้ทำไมยังแบบ ก็มันมีนะคะ ต้องใช้ให้มีเหตุผล เหรอ นี่นะคะจะเป็นทองไอบูมนะ คือแบบเยอะมากๆเลย แล้วก็มีสลามนะคะ แอบเล่น อย่าบอกแม่เรานะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชั้นเหมือนกันนะคะ นี่แบบมั่ว นี่นะคะจะมีสกูชี่ของ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ อย่างเช่นข้าวปั้นตัวนี้นะ สโลมากสกูชี่มินิสีเขียวนะคะ ชิ้นนี้ภูมิใจนำเสนอค่ะ เป็นสกูชี่ที่ เอฟ ซี ทำเองนะคะ homemade นี่เป็นแพ็กเกจของมันนะคะ ไซส์ perfect กันมาก เอาตัวนี้มาบีบบ่อยมากจนแพ็กเกจมันแบบว่า ยับตุ้มเป๊ะแล้ว เดี๋ยวเราจะทำคลิปพัสดุ เอฟ ซี ในเร็วๆนี้นะคะ ก็นั่นแหละ นี่แล้วก็เสียบกลับเข้าไปนะคะ ต่อไปจะเป็น Peach iBloom นะคะ ที่วางอยู่ตรงนี้นะ นี่เลย แล้วก็มีแบบ นี่นะ เห็นเค้กว่าเห็นเค้กอีริอยู่ข้างในไหมนั่นแหละ แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะคะ ที่เราขี้เกียจเอาออกมานั่นก็คือนี่เลยเป็นลิ้นชักแกะสกุชี่ของพวกอีริกนะคะ แล้วก็วาวแล้วก็แบบของคีบรูอะไรพวกนี้นะคะอ่าอันนี้นะคะจะเป็นบอก fan art พวก fan art นะคะ อันนี้จะเป็นคือพอเคลลี่เห็นอันนี้ที่ไรเคลลี่จะแบบอารมณ์เสียมากเพราะ แบบสะกดชื่อนางผิด แต่ไม่เป็นไรค่ะเกซี่ชอบมากแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นนี่เลยรูปภาพที่มีใครสักคนวาดให้เรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่ส่งมาให้นะคะ เราจะมาติดอยู่ตรงนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นชั้นวางสกูชี่แบบ ไมโครเวฟยาเนาะ <laughs> ก็นี่นะคะจะเป็นชั้นวางนะคะ ก็จะวางพวกนี่เลยนะเป็นสกูชี่จาก squishy underscore mumin นะคะ ใครสนใจสกูชี่แบบนี้ก็ไปติดตามที่ ไอ จี squishy underscore mumin นะคะ โปรโมทนิดนึงนะคะ นี่จะเป็นไดโนเสาร์สีกาแล็กซี่นะคะแบบ โอ้ my god หอมมากแล้วก็มีชีตสรุปนะคะจาก แอท ริลาคุมะชีตนะคะ ยังอ่านแบบอ่านแบบสองสามรอบแล้วเนี่ย สนใจไปดูใน ไอ จี กันได้นะคะ แอท ริลาคุมะชีตนะคะสองหนึ่งสองสองสองสี่เฮ้สองสามหกอันนี้นะคะที่เห็นจะเป็นเซตทำสลามของพี่พานะคะ ยังทำไม่เสร็จเลยแบบยังอยากเก็บไว้อยู่ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่วางสกูชี่ของเรานั่นเอง อันนี้จะเป็นแพทแพทซูนะคะ ที่ได้จากกล่องสุ่ม Leo Toy นะคะ มี Peach Eye Bloom รุ่นเก่า มี Squishy underscore Mumin ที่ส่งมาให้ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีสกูชี่สองตัวนี้นะคะ เราวางเป็นแบบเซตขนมปัง มันปังมากนะเห็นข้างบนนี้ไหมคะ อันนี้จะเป็นสกูชี่ของแฟนคลับนะคะ หรือ เอฟ ซี ที่ทำให้นะคะ เป็นของฟิล์มในโลกขนมปังนะคะ คือน่ารักมากเลยเลยมาจัดวางตรงนี้นะ แล้วก็มีเซตของพี่พานะคะ ที่เรายังไม่ได้จัดเตรียมและทำนะ
안녕하세요。
มีแบมแบมด้วยนะทุกคน เรามาวางไว้อยู่ตรงนี้ ฮัลโหล <laughs> หมดไปแล้วนะคะกับโซนสกูชี่ของเรซี่นะคะ ถ้าลืมรีวิวตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ขอไปก่อนค่ะ เพราะคลิปยาวมาก บ๊ายบาย